สวัสดีค่ะ ลายวันนี้นะคะใช้ pattern 4แถวค่ะ ขึ้นห่วงด้วยเลขที่หารด้วย3ลงตัวแล้วบวกเพิ่มอีก2นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ส่วนด้านเราจะเริ่มแถวแรกที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ เริ่มแถวที่1กันเลยนะคะ แถวที่1ให้ถักนิดทั้งแถวค่ะ แถวที่2นะคะ ให้ขึ้นด้วยนิด1ค่ะ ขึ้นต้นด้วยนิด1นะคะ แล้ว pattern ซ้ำค่ะ ให้ถัก นิด3ห่วงพร้อมกันนะคะ แต่ไม่ปลดห่วงออก นิด3ห่วงพร้อมกัน ไม่ปลดห่วงออกนะคะ แล้วก็ให้นิดที่ห่วงแรก นิดห่วงแรกเสร็จนี่นะคะ แล้วก็ให้นิดอีก2ห่วงที่เหลือเนี่ยให้นิดพร้อมกันค่ะ ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงห่วงสุดท้ายก็ให้นิดค่ะ ดูกันใหม่อีกรอบนะคะ นิด3ห่วงพร้อมกัน ไม่ปลดห่วงออกนะคะ แล้วก็นิดห่วงแรก อันนี้ก็ปลดตามปกตินะคะ แล้วก็นิดอีก2ห่วงพร้อมกัน เหลือห่วงสุดท้ายนี้นะคะ ที่เห็นก็ให้นิดค่ะ แถวที่3นะคะ แถวที่3ให้เพร์ลทั้งแถวค่ะ แถว4นิดทั้งแถวค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ4แถวลายก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจำผังลายไม่ได้นะคะ pattern ของลายจำไม่ได้นะคะก็ดูได้ที่หน้าเว็บไซต์น้าเต้ยค่ะมีลายอื่นๆให้เลือกดูได้ด้วยเหมือนกันนะคะหลายลายเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ความสนใจวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ